ก็หลาย
สวัสดีครับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินและ เอฟ ซี อเมเจอร์ ชาแนล เอาบรรยากาศก่อนส่งตู้มาฝากอีกเทื่อนึงครับ ตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็เดินทางมาว่าท่านได้ถึงครับ ใกล้จะถึงแล้วเฮาก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศเก็บบรรยากาศ ให้เบิ่งก่อนนะครับ ก่อนมันสิเป่าแปลนครับ ตู้เบส สี่สิบแปดใบนะครับ อลังการงานสร้างเลยครับ ได้นอคลิป ก่อนสร้างลองเสียงให้ฟัง โทรศัพท์มันก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับโทรศัพท์ราคาถูกก็สิ เสียงอาจสิบ่ เป็นที่ พอใจปานใดนะครับอาจสิบ่เต็มร้อยนะ เอฟ ซี แฟนครับ เพชรลำเพลินผู้ใดอยากให้ได้กล้องใหม่ก็ โอนมาลัยมาเด้อ พอมีทุนซื้อกล้องใหม่ ถ่ายเบิ่งเนี่ย นี่นะครับคือตู้เบสสี่สิบแปดใบครับบรรยากาศก่อนส่งนะครับเดี๋ยวเพิ่นเดินทางมาฮอดเดี๋ยว สร้างกสิถ่ายเบิ่ง บรรยากาศตอนขึ้นตู้นะครับ เอาบรรยากาศตอนขึ้นตู้แต่ว่าการบรรยายก็สิบ่บ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าสร้างก็สิเฮ็ดงานก็สิยก ตู้ขึ้นรถนะครับ นี่ด้านหลังครับ พร้อมแล้วตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าก็เช็คอีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศ สวยงามครับ เพื่อนในเบิ่งหลายๆเลย ความสวยงามเสียงดีพร้อมนะครับแต่ว่ากันแล้วแต่ผู้มักดอกว่า นี่คือตู้เบียดนะครับสี่สิบแปดใบ นะครับตู้เบียด พร้อมจวดได้ครับ กระเดื่องเล้าใจ ตึบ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 เลยครับ ลายลำเพิ่นนี่ใส่เข้าไปนี่โอ้สุดยอดเลยแหละครับ เพิ่นก็สิเอาไปใส่เวที ไลฟ์สดนี่ก็สิวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็อาจจะเอาไป เอาระบบจากเพิ่นสิใส่เต็มระบบบ่ก็บ่รู้นะครับ แล้วเพิ่นรับไปแล้ว แต่ว่าเห็นเพิ่นไลฟ์สดหม่องตั้งเวทีแล้วโอ้หม่องหม่องตั้งตู้ลำโพงนี่รู้สึกว่าจะขึ้นยากอยู่ <laughs> คับแคบนะครับ อาจจะบ่ตั้งหมด ถ้าไลฟ์สดนี่ข้างละแปดใบก็พอแล้วครับ เบียดข้างละแปด กลางข้างละสี่ใบสิครับไลฟ์สด หรือข้างละสองสิก็จบนะครับ คันว่าข้างละแปดกับข้างละข้างละหกแบบแบบของสร้างนะครับแบบที่สร้างรีวิวให้เบิ่งครับ วิธีของสร้าง ข้างละหกกลางข้างละสองสั่งอะไรครับเพราะพื้นที่มันบ่ให้จังซี่ก็ ก็นั่นก็ได้โอเคอยู่ครับ นี่ครับคือตู้เบส ก่อนส่งงานเราเก็บภาพความทรงจำไว้นะครับ ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเพจลำเพลินนะครับเด้อเข้ามาติดตามเข้ามาชมสั่ง แม่นว่าที่ ส่งงานเพจลำเพลินแล้วเขาก็ ติดตามกันให้เหนียวแน่นนะครับฝากเป็นกำลังใจให้สร้าง ทีมงานเพจลำเพลินนะครับเขาร่วมเดินทางไปนำกัน สำหรับอเมเจอร์เฮียสงอเมเจอร์นะครับ เฮียเพิ่นก็ร่วมเดินทางไปกับ เพชรลำเพลินนะครับ เราไปเบิ่งเสียงกลางอีกทีนึงครับ นี่เสียงกลางครับ นี่คือด้านหน้าเขาตั้ง ก็คลิปก้อนๆท้ายก็ไอ้สร้างกับท้ายเบิ่งแล้วนะครับคลิปลองเสียงแต่ว่านี่เขาก็ เฮ็ดคลิป เก็บบรรยากาศ ก่อนส่งงานนะครับเก็บบรรยากาศเป็นความทรงจำไว้ ครับส่งตู้ของผู้นั้นของผู้นี้ นี่ก็ตู้เพชรลำเพลินหมอลำเพลิน หมอลำเพชรลำเพลินนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดพรพลดีนะครับโอ้สร้างก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเด้ เอฟ ซี ไอ้พรพลดีเนี่ย เอฟ ซี เพิ่นมาแตะโดนนะครับ สร้างเป็นเป็น เอฟ ซี เพิ่น สร้างไปออกงานกับ ออกงานเครื่องเสียงเอา เปิดเพลงกันประจำแล้ว ของพรผู้ฤดีนะครับต้มไข่ว่าเสียบเนี่ยไม่ใช่วิญญาณนี่ครับ เอฟ ซี สร้างกัน ร้องเพลงนี่ประจำแล้ว เอาเครื่องไปออกงาน นี่นะครับ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งท้ายๆคลิปนี้ครับจะมีอีกคลิปหนึ่งให้แฟนคลับเบิ่งกันวิไอ้ที่มาคอมเมนต์ว่าอยากเบิ่งวิธีแฝนตู้นะครับเขาก็สิเดี๋ยวสร้างสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ วิธีแฝนตู้ครับผม ครับแฟนคลับ เอฟ ซี มาคลิปนี้เขาสิมารีวิวการแขวนตู้นะครับ พอดีมีคอมเมนต์มาอยากเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ สิแจ้ง ไอ้ขนาดของ กิ๊บล็อกนะครับ นี่ครับตัวนี้สิเป็นตัวสั่นนะครับ ตัวสั่นตัวสั่นสิอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับตัวสั่น แล้วก็ตัวนี้สิเป็นรุ่นรุ่นกลางนะครับตัวนี้ สีขาวนี่สิเป็นตัวยาวนะครับนี่ครับ ตัวยาวสุด แต่ที่นี่ความหมายของการใส่นะครับ ตัวสั่นนี่สีอยู่ด้านหน้าหมดตลอดนะครับ นี่ครับ ทีนี้ด้านหลังนี่ตัวติดเฟรมคือตัวแรกเลยครับตัวแรกเนี่ยตัวติดเฟรมตัวมันเฟรมไม่ได้เอามาใส่ให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีเฟรมแฝนตัวหนึ่งครับอยู่ด้านบนสุดเพื่อก่อหลอก เฟรมแฝนนี่ตัวเฟรมแฝนนี่เขาสิได้บังคับให้ใส่ตัวกลางนะครับนี่ครับตัวนี้ รุ่นกลางต่อต่อจากเฟรมนะครับเป็นตู้แรก หน้าสั้นหลังกลาง เพื่อเพื่อนะครับเพื่อให้หน้ามันตรงนะครับนี่ครับ เพื่อให้หน้ามันตรงเวลาเขาแฝนขึ้นไปนี่ครับ หน้ามันสิตรง กัน เขาก็แฝนขึ้นไป สิบใบนี่เขาก็ใส่ตรงเป็นหกก็ได้ครับหกใบก็ใส่ตัวขาวนะครับเพื่อ เพราะว่าตู้มันตูดสอบ เขาใส่ตัวยาวหน้ามันก็สิตรงครับเพราะว่าตูดมันสิอ้านี่ครับถ้าใส่ตัวสั่นกับตูดมันง่ำกับหากันมันก็สิโค้งนะครับ เขาก็เลยใส่ตัวยาว เขาก็ใส่ตัวยาวแบบนี้ครับอันนี้ก็เขาสั่งใส่ให้ไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันสถานที่มันบ่ บ่ค่อย เสมอกันนะครับมันก็ใส่ยากว่าแม่นตอนแฝนนะครับอันนี้มันตัวตู้ตั้งก็เลยใส่ยากอย่างน้อยก็เลยสร้างก็เลยใส่ไว้เล่นนี่ครับนี่ครับ วิธีใส่ก็เอา จิบสั่นนี่ครับนี่พวกมัน ภาษาสางเอิ้นจิบนะครับจิบล็อก ใส่นี่ครับมันจะมีรูต่อกันแต่ละตู้เขาใส่ไปเลย ปั๊บนี่ครับมันก็กิ่งคลอลงหมดแล้วถ้ามันเสมอกันเนี่ยมันไง มันจะมีนี่ครับเว้าเว้าไว้สำหรับ ไอ้คือตะเกียบเขานี่ครับนี่ครับสลักมันนี่ครับไปล็อกอยู่แบบนี้ครับแล้วก็ อยู่ด้านในนี่สิมีโอ้เห็นบ่เนาะ แฟนคลับก็สิบ่เห็นหรอกครับเพราะว่ามันมืด อยู่ด้านในนี่เขาสิฝัง สลักไว้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อ เพื่อว่ามันสิล็อกกับตัวนี้ครับนี่ครับนี่เป็นสลักล็อกไว้โอ้มือสร้างก็พ่นสีนะครับบ่ค่อยสะอาดขอโทษขออภัย ทีละครับมือสร้าง ซ้ำสร้างซ่อมละนี่ครับเขาก็เอา จิบลงไปปลอกนี่ครับแล้วเขาก็ เอาตัวนี้สอดมันจะมีรูรูอยู่ด้านข้างนี่ครับสอดเข้าไปเลย แต่ว่าตู้มันบ่เสมอกับโยกโยกหานี่ครับนี่ก็ได้กัน ปอกล็อกเลยแหละครับ แบบนี้เข้าไปแฝนคือ ด้านหน้า ด้านหน้านี่เป็นตัวสันทั้งหมดนะครับนี่ครับ ทีนี้ด้านหลังเขาอยากให้หนามันตรงก็ต้องใส่ตัวขาวครับ นี่ครับตัวนี้สร้างใส่ตัวขาวเข้าไปครับเนี่ย นี่มันจะค่อนข้างตรงกันนะครับ เอาทีนี้เขาก็มาใส่ ตัวสีขาวนี่ครับแฝนแบบนี้ครับ เขาว่าได้เขาก็โยกหา โอ้มือเดียวเนาะขอโทษขออภัย จึงเป็นตากล้อง นี่ นี่ครับ โยกหาให้มันได้มันก็ลงล็อกของมันนี่ครับนี่ เขาปั๊บแล้วเขาก็เอาสลัก นี่ครับมันสิมีหูนี่ เอาสลักแง่เลย โอ้ตัวนี้มันมีมันมีขีเชื่อมนะครับขีเชื่อมติดน้อยหนึ่งเขาก็นี่ครับขาวๆนี่ เอาเคาะเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้เขาว่าท่านได้แต่ว่าเป็นยังครับ เดี๋ยว เขาสิขีเชื่อมติดน้อยหนึ่งมันเลยดันหูไว้เอามาใส่ตัวต่อไปครับนี่ครับ ก็เอา คลิปใส่ก่อน ก็ดัน ปั๊บนี่ครับก็ลงของมัน นี่ แล้วก็เอาสลักเข้าไปยังซี่นะครับ นี่ครับสลักเข้าปั๊บ ตัวต่อไปเขาก็ ใส่คือกันนี่ครับ ใส่ตัวขาวตัวขาวเลี้ยงกันไป ถ้าสิบใบนี่เขาก็โอ้ไล่ตามมาเนาะขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ถ้าสิบใบนี่ก็อยากให้มันตรงจัก ตรงจักหกใบก็ได้ครับ ตรงหกใบแล้วเขาจังค่อย ใส่ตัวกลางมานี่ครับข้างหลังนี่ใส่ตัวกลางเพื่อให้มันโค้งครับมันโค้งหน่อยหนึ่ง มันโค้งแบบนี้ครับเพราะว่าตัวนั้นมาท่านนี่มีแนวล็อกมันก็เลยโค้งนะครับ มันนี่โค้งลักษณะนี้นะครับเอาใส่ตัวขาว ใส่ตัวขาวไปหาใบหกใบแล้วก็ไปโค้งสี่ใบสุดท้ายให้มันงวมหนาลงหนาเวทีนะครับ ถ้าเจองานประชันเขา เขากับขวมหนาแค่สามใบก็ได้สองใบก็ได้ครับแล้วแต่ ถ้าเขาหนาตรงมันก็โอกาสมันก็ไปไกลครับ พุ่งไกล ควบคุมทิศทางในไกล คืองานประชันกันจังซี่ เขาได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเขาหนาตรงคือหนาตรงนี่ตู้ออกแบบมาให้มันตรงหนาไผหนามันเลยนะครับเวลานั้นเขาจะโค้งนิดนึง ถ้าเขาใส่ขาวหน่อยโค้งหลายมันก็เสียถิ่มซื่อลงหนาเวทีนะครับ ลงหนาเวทีหลายเกินไป เขาก็ เฮ็ดหาในสถานที่แต่ละสถานที่บ่คือกันนะครับเขาก็เฮ็ดหาเอา นะครับ ตอนนี้เขาก็รอ ทางทีมงานเพิ่นเดินทางมานะครับเพิ่นว่าสิออกมาบ่ายสอง ฮอดพี่ก็สิบ่คำแปะๆคำเพิ่นบ่ นะครับฝากแฟนครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือมีคอมเมนต์มาก็ได้ให้เบิ่งแต่ว่าเฟรมนี่สร้างมาทันบ่ได้เอามาให้เบิ่งครับ เฟรมนี่อยู่ด้านหน้า ก็นี่คืออุปกรณ์ที่ว่าเขาแถมให้ไปนะครับ นี่ครับมันสิมีพวก กิ๊บสลัก ทุกรุ่นนะครับอยู่นี่รุ่นสั้นรุ่นกลางรุ่นยาวแล้วก็พร้อมสลักนะครับ แถมไปน้ำอยู่ครับจนเหลือเหลือตู้ก็แถมเพื่อหายหายแน่นอนครับ เก็บของยามคืนนั่นสิมันก็โยนลงมาก็สิกระเด็นกระดอนหาบ่เห็นนะครับ ถ้าเจอหนาเจอฝนตกเนี่ย มันก็สิหายแน่เขาก็ต้องแถมไปธรรมดาครับตัวนี้ครับ มานี่ ผู้ใดที่ว่า อุปกรณ์หายนะครับ สูญหายเขาก็สิมี มีขายนะครับ นี่ครับ เป็นชุดแบบนี้นะครับย่างละตัวนะครับกิ๊บกับสลักแบบนี้ ชุดละร้อยนะครับ ชุดละร้อยถ้าผู้ใดคือต้องอยากยานมันหายซื้อไปเพื่อไว้ก็ได้นะครับลูกค้าผู้คนมาเอาตู้นะครับแต่ว่าเขาก็แถมไปอยู่ ไปหลายอยู่ครับ แต่ว่าเพื่อผู้ใด อยู่ไกลจังซี่ยานมันสูญหายมันบ่มีใส่ บ่เลี้ยงสลักเนี่ยมันก็พอได้อยู่ครับหา น็อต สามหุ่นเหล็กสามหุ่นก็ได้ครับ หาน็อต ร้อยก็ได้เพื่อกันกันมันกันมันหลุดกันมันโยกนะครับล้มล้มเวลาล้มแกว่งเวลาเอาแฝนกันไป นี่ครับคือวิธีแฝนนะครับ เดี๋ยวสร้างสิไปเอาเฟรมไม่เบิ่งอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับเฟรม เฟรมแฝน เป็นบาร์แฝนนะครับ สิบสองใบสิบสี่ใบก็แฝนได้ครับ เฟรมตัวนี้ มันจะอยู่บนสุด คือเฮาสิเฮ็ดให้มันหนาสั้น แล้วก็ตัวนี้นี่คือมันคือสิเฉลี่ยกันแล้วว่าตัวหลังนี่สิเป็นตัวกลางนะครับเฮาเฉลี่ยกันให้มันตรง นี่ครับมันสิตรงกัน ตู้สิตรงกันครับองศาเดียวกัน ใส่ตัวกลางเขาก็ดึงขึ้นไปแล้วครับตัวที่สองตัวที่สองก็ ใส่เป็นตัวยาวนะครับนี่คือเฟรมแฝน ที่เป็นลักษณะนี้ นี่ครับ นี่สิอยู่บนสุด ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกผู้ติดตามนะครับแล้วก็ที่เขามาชมสั่งโอ้ยสั่งกันลิ้นรั่วแล้วครับ กินข้าวเที่ยงเรายังลิ้นรั่วอยู่ พอดีพักเที่ยงมาถ่ายคลิปให้แฟนคลับได้เบิ่งกันครับ ที่มีคอมเมนต์อยากเบิ่งวิธีแฝนนี่ครับง่ายๆครับ นี่ก็สลักเอาแฝนกันไป ครับสลัก ใส่ตัวสั่นทั้งหมดนะครับทั้งหน้า เพราะว่า เท้าแฝนไปแล้วน้ำหนักมันทวงแต่ละตู้มันก็สิล็อกของมันเองครับน้ำหนักอัตโนมัติของมัน น้ำหนักของตู้แต่ละตู้สองฝั่งใส่คือกันครับ แฝนไปบ่พอเขาดอกครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่งคลิปต้นๆของสร้างที่เฮ็ดให้เบิ่งครับบ่พอ สี่หานาทีแล้วดึงล็อกเลยแล้ว ง่ายครับระบบนี่ ถ้าผู้เพิ่นล็อกใส่กับอัน รถเลยมันก็โอเคครับจังของปฐมเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ล็อกใส่กันรถเลย เพิ่นรถไฮดรอลิกเนาะแต่ว่าคันเฮาก็ บ่มีก็ใส่แบบนี้เอาแต่ว่าก็ หาอิหยัง ไว้ถ้าเก็บอุปกรณ์ดีๆนะครับ กันหายเก็บของยามคืนนะครับนี่คือวิธีแฝนนะครับ มันจะเป็นแบบนี้บาแฝน เล็กหนาครับบ่ต้องห่วงครับเนี่ย แฝนได้สิบ สี่สิบห้าตู้แล้วมันมันบ่บ่มีผู้ใดแฝนหลายปานนั้นครับสิบสองตู้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่คือ รีวิวการแฝนตู้ให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผู้เข้ามาติดตามเข้ามาชมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม